ได้มาแล้วเหรอ
ยัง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 อันนี้อันนี้ดูเป็นแค่ตัวอย่างเฉยอันนี้เป็นตัวอย่างยังไม่ยังไม่ได้สุ่ม
อ๋อ
เป็นแค่ตัวอย่างเฉย อ่า ไอ้ดาบนี้เขาว่านะอันนี้จะให้จะอยากจะให้เคอฉิงอ่ะ อ่าเขาว่าได้รับความโบนัสเสียหายแต่ ถ้าทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ และได้รับพลังของ อันนี้ไม่เข้าใจนั่นคืออะไรอ่ะโดยเมื่อครอบครอง หนึ่ง สอง สองถึงสอง สามชั้นจะได้รับโบนัสความเสียหายของตัวเอง แปดสิบหก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยที่เอา ตัวละครได้รับ หนึ่งชิ้นแต่ละอันนี้คืออะไรไม่เข้าใจอ่ะเมื่อโจมตีปกติจะเกิดความเสียหายธาตุอ๋อ เมื่อโจมตีปกติถ้าให้เกิดความเสียหายธาตุก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเคลือบน่าจะเคลือบเคลือบสายฟ้าแล้วอาจจะแรงขึ้นก็ได้นะแต่เมื่อใช้ธาตุไม่ตายพลังธาตุตัวเองต่ำกว่า ต่ำกว่าหนึ่งร้อยจะหายเมื่ออะไรวะเมื่อช่วงเวลาคงจะอยู่ของอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจน่ะ แต่ไม่รู้จะดีไม่รู้ดีไหมสุ่มกะว่าจะสุ่มหาหน่อย
โอ้ ความแรงขี้อ่ะ
ใช่ เนี่ยดาบเล่มนี้นะแล้วเราสามารถเราสามารถนี่ด้วยสามารถเลือกอาวุธก่อนเลือกสามารถเลือกอาวุธได้
เฮ้ย
เลือกได้เลือกได้
แสดง แสดงว่ามันออกแน่นอนเหรอ
อ่าต้องสุ่มให้ครบสะคมเขาว่านะครั้งแรกเราไม่ได้ครั้งสองเราไม่ได้ครั้งที่สามเราได้แน่นอนอาวุธอาวุธที่เราต้องการอ่ะ
อ๋อ
ก็คือก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาอาวุธที่เราเลือกอ่ะครบสามครั้งเมื่อไหร่อ่ะครั้งที่สามเอ้ยครบสองครั้งอ่ะครั้งที่สามอ่ะอันนี้โผล่มาอาวุธที่เราเลือกโผล่มาทันที
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เกลืออยู่ดีอ่ะ
แต่ก็เกินน้อยลงบางคนสิบชิ้นเลยอ่ะสิบชิ้นยังยังได้อย่างเดิมอะ
เออ ใช่ และตอนนี้เรามีอยู่ โอ้โหหมื่นเก้า <laughs> เยอะเนอะ อ่ะเรา
แบ่งมั่งดิ
ฮะ
แบ่งมั่งดิ
แบ่งอะไรล่ะ มา แต่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนไปเครื่องชิงก่อนและตามด้วยนี่ ไม่รู้กับน้ำมนต์เราซื้อมาหรือเปล่านั้นเราจำไม่ได้อะ น้ำมนต์อยู่ไหนวะอาหาร อ่ะน้ำมนต์อยู่นี่มีอยู่หกขวด
ยังเหลือหกอัน
มีอยู่หกขวดมาใช้เลย ให้เครื่องชิง
ต้องน้ำมนต์ด้วย <laughs> ถูกคิด
น้ำมนต์น้ำมนต์โอ้โหยูหูโอเคเลือกอาวุธนะโอเคเลือกอาวุธมา อันนี้จะให้เครื่องชิงนะป้าลุย โอ้ม่วงวะข้ามข้ามมาเหอะ ยางไฟ
อ่า
มา
ได้
เราไม่ได้สุ่มผิดตู้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูเขาดูเขาดูประวัติก่อนประวัติเอาอาวุธล่าสุดเราได้เมื่อไหร่
ถูกถูก
เดี๋ยวขอดูก่อนอ่าหนึ่งหกหนึ่งหก เจ็ดแปดเมื่อกี้แปดแล้ว เมื่อกี้ได้แปดใช่ป่ะก็รวมเป็นสิบรวมเป็นสิบแปด รวมไปแล้วเป็นสิบแปดโอเค มาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเพชรอุตส่าห์ที่กูสุกูสะสมมาทั้งหมดแม่งเอ้ย โอ้โห ไม่นะ
เทสองโลออกนะ
สัตว์เอ้ย นี่ครั้งที่สามแล้วไม่ออกเลย ครั้งที่สี่ ไอ้เหี้ยต้องขีดหน้าผากใส่อายการแล้วเนี่ย สี่ก็ไม่ออก ครั้งที่ห้า โอ้แม่งเอ้ย
โอ้แม่งเลย
นี่กุดเกลือสุดๆเลยอะ มาครั้งที่หก ออกหน่อยเถอะ เออ ดูนี่จะเป็นไร ขอให้เป็นดาบดาบ ไม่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 ดาบไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ ไม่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 ใช่ ดาบดาบดาบไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย อะไรของมึง อะไร ไอ้เหี้ยโอ้โหเพชรอุตสาห์อุตสาห์สะสมมา ไม่
เปิดอีกไหมเปิดอีกไหม อาจจะได้สองชิ้นก็ได้
พอแล้ว แม่งเอ้ย สัตว์ อะไรวะ เลิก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 แม่งเลิก